สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เป็นแฟนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ แล้วก็แฟนหมอลำ ทุกท่านนะครับ อึ้งอยู่เหมือนกันนะครับนะครับ ไม่คิดว่า คนนี้นะจะ โพสต์นะครับ อำลาเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกคนนะครับ นั่นก็คือ นะครับ นนชานนท์นะครับ อ่านนชานนท์นะฮะ ล่าสุดครับ ได้ประกาศนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับก็ยาวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยาวอยู่เหมือนกันเนาะ พี่นนชานนท์เนี่ยแต่พี่น้องอยู่ในเฟซเนี่ยก็จะเห็นนะครับในหลายๆครั้งนะครับที่เราไปกับ ครอบครัวนะครับเอารถส่วนตัวไป นะครับ แล้วก็มีการถ่ายคลิปถ่ายรูปนะครับ อีหล่านะครับน้องอิงด้านหน้าเวทีแล้วก็การแสดง นะครับด้านหน้าเวทีแล้วก็รูปต่างๆนะครับสวยนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปออกมาก็งามนะครับ พี่น้องก็ยังชมยังอันนี้นะครับนี่ครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ นนชานนท์ ขออนุญาตแจ้งยุติบทบาทนะครับการเป็นสมาชิกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างเป็นทางการนะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลสำหรับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าได้มอบประสบการณ์ความรู้ต่างๆให้นนท์ได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะครับ นนท์ต้องขอ ขอบคุณบอสโจนะครับ สอนุช คณะผู้บริหารวงและ ครู อาจารย์ทุกท่าน รวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคน ที่ให้โอกาสนนท์ได้เดินทางร่วมกันตลอดระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา นี่นะครับ สุดท้ายครับขอบคุณแฟนคลับนะทุกคนที่คอยให้กำลังใจ นะและขอบคุณทุกคนที่คอย support กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ ไม่ว่านนท์จะอยู่ที่ไหนนะครับทำอะไร ต่อจากนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ติดตาม และให้กำลังใจนนท์ด้วยนะครับนะครับพร้อมกับแนวรูปนี้ครับพี่น้องครับ นี่ นะครับนะ แล้วก็ หลายคนหลายท่านนะครับก็เข้าไป กด อิโมจินะครับส่งกำลังใจ นะครับนี่รวมทั้งบอสโจก็ทนบ่ไหวที่จะต้องไปคอมเมนต์ให้กำลังใจคือกัน นะครับว่าสู้ต่อไปพี่นนท์กำลังใจเสมอไทยเฮา นะครับพี่นนท์แล้วก็ตอบครับขอบคุณกำลังใจจากบอสครับรักและคิดถึงเสมอครับบอสนี่ นี่ จานตันเนี่ยคิดฮอดแท้นะอีเบลก็เอ้าอ้ายนี้ไปไสเอาหลายคนหลายท่านส่งกำลังใจเสียนนท์นะครับ เป็นกำลังใจครับพี่นนท์เนี่ยคู่ไกลนะครับกำลังใจครับอ้ายนี่หลายคนหลายท่านนะครับ โอ้ นะครับกะ ผู้พ้นไป นะครับก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับในเส้นทางข้างหน้าที่จะเดินไปนะครับส่วนผู้ที่อยู่ต่อ นำกันนะครับกะ ขอให้ ประสบ ความสำเร็จนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองคือกันนะครับทุกคนนะครับมีเส้นทางที่เป็นของตัวเอง นะครับหลายคนหลายท่านก็บ่คิดว่าจะได้มาพ้อดอกหลายคนหลายท่านก็บ่คิดว่าสิได้มาฟังผมเว้าอยู่นี่นะครับผมก็บ่คิดว่าสิได้มาอยู่นี่นะครับ ถ้าผมคิดว่าสิมาอยู่นี่นะครับผมก็คือสิบ่ไปอยู่หันเออมันก็เป็นจังซี่แหละครับเส้นทางคนเฮาชีวิตนะครับมันถือขีดเขียนมา ให้เวลาหนึ่ง เฮาก็ได้มาพบพ้อกับคนหนึ่ง ได้มาพบพบพ้อกับสิ่งสิ่งหนึ่งความล้มเหลวบ้างนะครับ การประสบความสำเร็จบ้างนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้ามัน ดีหลายเลิศหลายนะครับ ก็คือสิบ่แม่นคนนะครับคือสิไปเป็น เทวดานะครับ คือสิบ่ได้มาเกิดดอกเนาะแม่นบ่ครับ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่เพิ่นไปนะครับแล้วก็ขอ อ่าส่งกำลังใจให้ผู้ที่สู้นำกัน ต่อไป นะครับอ่า แต่ว่า บอกเบิ่งจังหนึ่งก็ เสียดายอยู่นะครับเนาะเสียดายอยู่ พี่นนท์ก็ถือว่าเป็น อ่า ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาก็ บ่มี เรื่องที่เฮ็ดให้วงนี่ เขาเอิ้นว่า หนักใจหรือว่าเสื่อมเสียกับทางวงนะครับเฮ็ดหน้าที่อยู่บนเวทีก็ถือว่า ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่ขาดตกบกพร่อง อะไรใดๆเลยนะครับไปงงไปงานก็บ่เคยว่า อ่า ขาดนะครับบ่ได้ยากผู้อื่นนะครับก็ถือว่า อยู่นี่ก็สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับพี่นนท์นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงพี่น้องครับโอ้ ก็สิว่าสาธุเนาะสาธุนะครับสำหรับ อีหล่านะครับอืมครอบครัวอีหล่านะครับพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิงนะครับ กะ เดินทางไปมอบ อ่า ไปมอบ ของใส่ต่างๆโอ้เฮียแหลมไหม โอ้ยไหมพูดนะ เส้นทางนักสู้ไหมสายเลือดนักสู้ไหม โอ้ มาใส่พอ บ้านใดนี่บ้านใดนี่
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
โอ้ ว่ามันไปหาน้ำข้วนไปใส่เบ็ดมานะพี่น้องโอ้คุณพ่อแหลม <laughs> เส้นทางนี่ก็คือเส้นทางพ่อแหลมนะครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็สาธุแล้วเนาะนะครับ เพิ่นกับอีหลาไปมอบ ก่อนหน้านี้ก็มีการส่งเสื้อส่งของใส่ต่างๆโอ้ นะครับดีใจนะครับชื่นใจน้ำนะครับอ่ากะ เขาเอิ่นว่าไม่เสียแรงที่สนับสนุน ไม่เสียแรงที่อ่า เขาเอิ่นว่า ประคับประคองนะครับเนาะเออเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะครับ ให้อีหลามานะครับจนถึงปัจจุบันนะครับมื้อนี้เพิ่งจะไปมอบของใส่ให้แนวหน้านะครับจากเหตุประทะนะครับ ชายแดนอีสานใต้นะครับระหว่างไทยกัมพูชาที่ผ่านมานะครับคือตอนนี้ก็ยังปอแปะปอแปะกันอยู่นะครับก็ยังมีการ หยอกันอยู่นะครับภาษานะครับมัน บางทีมันก็บ่ได้ออกข่าวหรอกครับพี่น้องครับ บางทีก็ไม่ได้ออกข่าว นะมันก็มีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ทหารตำรวจอ่าตชด.จังซี่นะครับเพิ่นยาง ตรวจอยู่ตลอดนะครับแนวชายแดนก็เดินตลอดนะครับไม่ไม่ได้ละทิ้งอะไรเลยบางทีมันไม่ได้มีการออกข่าวนี่แต่พอมีการปะทะที่ยิ่งแบบ คือเรื่องที่ผ่านมานี่นะครับช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย มันหดหูใจนะครับคือแบบว่า ไทบ้านนี่พี่น้องครับคือเขาก็ไม่ได้เป็นทหารเขาไม่ได้มีอาวุธเขาก็ใช้ชีวิตธรรมดานั่นบ่ครับอ่าใช้ชีวิตธรรมดาเขาเซเว่น เออ ขี่รถ อยู่ตามท้องถนนนะครับอยู่เฮือนเจ้าของไปโดนระเบิดไปโดนลูกกระสุนปืนใหญ่ ผมว่ามัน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 บ่แม่นอะเนาะแม่นบ่ครับเขาคือผู้บริสุทธิ์เขาไม่ได้ทำอะไรอะใช่ไหมครับ นี่คือแบบมันบีบหัวใจ คนไทยหลายนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องแบบเนี้ยเออมันไม่ถูกเออคุณก็ต้อง คุณอยู่ชายแดนคุณก็ต้องคุยกับทหารว่ามันจิตโดดข้ามทหารแล้วมาใส่พลเรือนที่เขาไม่รู้อะไร ใช่ไหมครับอันนี้ผมพูดนี่ ใช่เลยนะนะครับมันผิดผิดผิดหลักการ อ่ามันบ่ต้องใส่หลักการหรอกกับกับ กับการที่เขาเฮ็ดแนวนี้เนาะ เออมันไม่มีมนุษยธรรมอ่ะผมว่า ถือว่าโหดร้ายมากนะครับเนาะนั่นแหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจผู้ที่เพิ่นไปนะครับสู่ต่อไปกับคนที่อยู่แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ สาธุนะครับกับ สิ่งที่ อีหลานะครับครอบครัวน้องอิงนะครับทำนะครับหลายมือได้เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อไปหาซอยนั่นซอยนี่นี่แหละครับสิ่งที่เฮา support มันก็ส่งทอดอีหลาก็ส่งต่อไปให้สำหรับผู้ที่ขาดแคลนในสิ่งใดเฮาซอยใดเฮาก็ซอยคือกันกับเฮาซอย อีหลาแตะกี้นะครับในยามเพิ่นมีเพิ่นก็แบ่งปันนะครับไม่เสียแรงที่เรานะครับ อุปถัมภ์ ค้ำชูกันมาตลอดเนาะนะครับขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่นะครับก็มีคลิปใหม่เรื่องเล่าอย่างเดี๋ยวสิมาบอกกันต่อครับสวัสดีครับ